ร่วมลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 กรมทางหลวง กองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ขอเชิญหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กร และประชาชนทั่วไป ร่วมลงนามถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ สถานที่บริการทางหลวงบางปะกง ได้ทุกวัน และลงนามถวายพระพรชัยมงคลในสมุดลงนาม เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ ชมนิทรรศการรับของที่ระลึก และมีจุดถ่ายภาพไว้บริการ เปิดให้เข้าแวะชมได้ทุกวันในเวลาราชการครับ